สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้มาถ่ายนอกสถานที่กันหน่อยนะครับผม บรรยากาศทุ่งนาครับผม ตามภาษาอีสานนะครับผม คันนี้เจ้า CBR 650F นะครับผมคันนี้จดปี 2014 นะครับ ท่อ Sc ลั่นๆเลยนะครับผมยางหน้าหลังยางเหลือๆนะครับ สภาพรวมๆสวยเลยนะครับผม สติกเกอร์รอบคันนะครับ สติกเกอร์ยังสวยๆเลยนะครับผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ มีกันรอยถังนะครับผม มือคลัตช์มือเบรกนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 20,500นะครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ป้ายทะเบียนมีครบนะครับ แต่ไม่ได้ใส่มานะครับ รวมๆสวยเลยครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ สีเสือรวมๆสวยเลยนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนะครับ คันนี้ราคาที่ 139,000นะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ ลั่นเลยครับ ลั่นเลยครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคา 139,000นะผมรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับผม เบอร์โทรรายละเอียดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ